ปัญหาของบอลวาวล์ PVC อย่างหนึ่งก็คือตากแดดตากฝนเนี่ย มากๆเข้ามันก็จะ ฝืดแล้วครับ นะใหม่ๆอย่างนี้ไม่เท่าไหร่ใหม่ๆอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหา นะครับ ทีนี้พอนานๆเข้า มัน บางทีมันก็ไม่ได้รั่วนะครับแต่มันแต่มันฝืดมากๆเลย ฝืดมากมากมาก อือหือแก้ไงดี น้ำมันหยอดก็แล้ว ใช้น้ำมันพืชนะครับ ไม่ไม่ดีขึ้น ฝืดเหมือนเดิม อืม หยอด หยอดจนแย่เลย แล้วเทอะไปหมด ก็ไม่ดีขึ้นนะมันโหแข็งแบบ อันนี้แทบไม่ไหวเลย อ่ะเริ่มนี่แก้ปัญหา แก้ปัญหาก็ไปทำอุปกรณ์ มาชิ้นหนึ่ง อืม ช่วยหน่อยโอ้โหมันก็ นะ อืม มันก็คือมันก็ยังฝืดอยู่แต่ทีนี้มัน มันก็ช่วยได้บ้างเนาะ อันนี้ก็น่าสงสารมาก ดูแล้วทั้งหยอดน้ำมันทั้งอะไรก็ เอา ประแจมาช่วยทีแรกก่อนที่จะทำเครื่องมือช่วยก็ ก็ก็บิดจนแทบหักหมดแหละ ทำไงดี อืมเมื่อก่อนก็ใช้อย่างนี้ แย่เหมือนกันเอาใหม่ อันนี้ไหนๆก็ตัดมาแล้วลองรื้อดู ยี่ห้อนี้ยังไงก็หยอดน้ำมันก็ไม่ ไม่ช่วย ลองค้อนงัด อันนี้จริงๆก็คือลองงัดดูแล้วแหละ ลองงัดดูแล้วแหละแล้วทีนี้ปรากฏว่าพอเรางัดไปเนี่ย ออกมาเจออย่างนี้เนี่ย มันมันจะมี ลูกยางตัวนี้นะครับอัดอยู่ข้างล่าง อ๋อลูกยางตัวนี้ คือถ้าเราหยอดน้ำมันนะ มันก็จะช่วยได้แต่ มันเหมือนกับความลื่นเฉพาะข้างบน นะครับแต่ ตรงตัวลูกบอลข้างล่างเนี่ยน้ำมันมันก็ลงไม่ได้ นะครับอันนี้ก็งัดขึ้นมานะ ตอนแรกเขาอยู่ข้างล่างลึกเลยนะสุดนู่นก็ หาเล็กๆมางัดก่อน งัดไปงัดมากลัวมันจะฉีกฉีกรั่วอีก ครับแต่สุดท้ายก็ได้นะครับก็งัดขึ้นมาได้จะเป็นอย่างนี้ นะ นี่พองัดมาได้เป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยทีนี้ลองหยอดน้ำมันดูใหม่ทำความสะอาด นะครับ อ่ะทำความสะอาดสักหน่อย อันนี้ก็ใช้น้ำมัน เชื้อเพลิงนะครับน้ำมัน อี ยี่สิบ พอได้ไม่ฉีดเยอะนักเขาคงไม่ไม่มีปัญหาอะไรมาก นะครับหรือบางทีอาจจะไปผงซักฟอกซักฟอกอะไรเลยก็อาจจะได้นะ สรุปแล้วไม่ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เล็กน้อย ครับ นี่เอาน้ำมันพืช น้ำมันพืชนี่ก็เคยใช้มาแล้วแต่ก็ยังสะอาดอยู่ น้ำมันพืชหยอดนะครับ หยอดแล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่ง อันนี้ก็เอาประแจมา ลองไขอันนี้เปิดอยู่ คือทีแรกๆเลยนี่ก็โอ้โห นะครับลองลองขยับขยับดูก็จะเห็นฟองอากาศขึ้นมาแสดงว่าน้ำมันลงไปได้ น้ำมันลงไปได้นะครับ น้ำมันก่อน น้ำมันหายไปตรงไหนต้องหยอดเพิ่มละ อีกหน่อยอีกหน่อย หยอดน้ำมันเพิ่ม มัน ลองขยับดูเนี่ย มันจะดีขึ้นนะครับก็แสดงว่าน้ำมันนี้ลงลงไปข้างล่างได้ละ ถ้ามีลูกยางอยู่นี่ยากยากทีเดียว มีน้ำมันอยู่นี่เอ้ยมีลูกยางอยู่นี่มัน มันก็กั้นน้ำมันเอาไว้เพราะลูกยางนี่มันกันรั่วด้วย แล้วลูกยางนี่กันรั่วกันน้ำรั่วกันอะไรด้วยเพราะนั้น ไม่ไม่ง่ายไม่ง่าย แต่ทีนี้พอพออย่างนี้ถ้าน้ำมันซึมลงไปถึง ลูกบอลข้างล่างแล้ว เริ่มเริ่มละเริ่มดีขึ้นละนะครับดีขึ้นเรื่อยๆค่อยๆหยอดเราก็จะทำอย่างเงี้ย ไปสักพักหนึ่งน้ำมันหายไปก็หยอดเพิ่มอีก น้ำมัน มันหายไปหยอดเพิ่มได้นะครับ ว่าคงจะ คงจะไป ช่วยเคลือบ ตัวลูกบอล PVC ข้างล่าง เนี่ย เออตกลงแล้วถ้ามันไม่กรอบมากจนเกินไปถ้ามันยังพอจะงัดขึ้น อะไรได้นี่ก็ ถ้าสามารถแก้ปัญหานี้ได้ก็ คงจะใช้ได้อีกนาน นะครับ อันนี้เนี่ยเรียกว่าคล่องละเรียกว่าคล่องละ ดีดีขึ้นมากๆอันนี้เห็นเห็นเห็นฟอง ฟองอากาศขึ้นมาด้วย ทีนี้ ทีนี้ใส่ลูกยาง ลูกยาง ก็ ใส่ไปให้สนิทเหมือนครั้งแรกนะครับ ค่อยๆใส่ลงไปก็คงลื่นพอพอสมควรเดี๋ยวลองใส่ ได้แล้วครับ อุปกรณ์ที่ไม่คมมากนัก คือ ปลายตะเกียบ เล็กๆถ้ามันไม่ลงก็ เดี๋ยวหาอย่างอื่นที่มันดูท่าทางจะไม่คมมาก เพื่อจะได้ ใส่ลูกยางลงไปให้ให้ลึกที่สุดให้สุดเลยนะครับ เดี๋ยวทำค่อยๆทำนะ นี่ดีกว่า อือฮึ ตะกี้เหมือนใส่กลับข้างนะครับ มันมีบ่าย มีบ่าย ใส่ให้ถูกข้าง นะ เดี๋ยวใส่ใหม่นะครับ นะครับ ทีนี้ ก็ลองดู นี่ครับ ดีขึ้นมากมาย นะ จากที่เดิมแย่เลย ปิด เปิด อืม เดี๋ยวหาที่ลองใช้ดูนะครับ หาที่ลองใช้ดูก็ เดี๋ยวค่อยๆขยับไปขยับมานี่ก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ไปลองใช้ดูนะครับ ก็ยังไงขอให้ปิดเปิดได้อาจจะมีรั่วหยดซึมบ้าง บางทีถ้าเราใช้ใน พื้นที่การเกษตรของเราหรืออะไรมันจะหยดรั่วซึมนิดๆหน่อยๆก็ คงไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่ ใส่ตรงไหนดู ก็เรียบร้อยครับ ก็ลองไปทำดูก็ได้นะครับ ได้ผลเป็นยังไงก็ บอกเล่ากันมาบ้าง นะวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ โอกาสหน้ามีเรื่องอะไรที่คิดว่ามีประโยชน์ก็ คงจะมาแนะนำกันอีก ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ